มึง
พักจะก็รู้จัก
มึงบ้าปะเนี่ยเพื่อนกันไง
มาติดอยู่ที่มุมปากนึกไม่ออกตรงไหนวะ ไม่ใช่กูนึกไม่ออกว่าชื่ออะไรวะ
เอาละ
เดี๋ยวใบให้
ไม่ให้
ขอกราบขอบคุณ
เฮ้ย
ที่ได้รัก
อายโอนรู้ยังไง
การุณจากแฟนเพล
แหม
ง
นี่ฟังประจำเลย
ใครอ่ะ
เปิดฟังทุกเช้า
เออ
นั่นไงชายเมืองสิงห์เนี่ย
ไอ้บ้า
ร้องโคตรดี
เดี๋ยว ใช้ผู้หญิงร้องเพลงนี้เหรอ
เวอร์ชันใหม่
ยอด
มึงบ้า
รัก
ยอดรักจำเขาได้ไหม
เออ
ใครเป็นใครเนี่ย
ได้จ้า
ใจเพี้ยนนะเนี่ย
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
มีหนวดตรงนี้
เออ
เหมือนเสียงคนร้องไห้
มีเสียง
นี่สัญลักษณ์ของเขา
ไอเจ้าน้ำตา
เป็นอะไร
จำได้ยัง
เป็นอะไร
เอกลักษณ์ของเขาไง
อ๋อ จำได้
ใคร
พี่โป่ง
เฮ้ย พี่เป้า
พี่เป้าอะไร
ไอ้นี่เพื่อนเรานี่
สักกลิน
นี่
ใคร
ไวยพจน์
ทาราเจอตัวก็ดีแล้วนี่จดหมายได้รับเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ขอบใจมากนะชาตริน
จะกลับมารับ
เรากำลังจะเดินทางไปหาเพื่อนอยู่พอดีเลยเจอกันระหว่างทางพอดีดีแล้วเพื่อนจะได้ไม่หลงทาง
เตรียมตัวหรือยังอ่ะ
เตรียมตัวมาเรียบร้อยแล้ว
ก่อนจะเข้าเมืองหลวงนะเดี๋ยวไปพักที่บ้านเราก่อนนะเดี๋ยวรุ่งเช้าปุ๊บเดินทางเข้าเมืองเลยตกลงตามนี้นะไปเดี๋ยวไปด้วยกัน
ไปเพื่อน
พากลับบ้านก่อน
อย่าคุยกันนาน
ทำไมอ่ะ
ถามไม่สนใจลิเกแล้ว
เราไว้เนื้อเชื่อใจ จะพาไปเป็นทหาร
ไปด้วยกัน
จะก้าวหน้า ยืนนาน ไปเป็นทหารเมืองหลวง
ตัวของเรา ชารา จะไปอาสา ออกศึก จะเป็นทหาร
ใจ
สักดา
ไปท่าแตก
ทำศึก
ร้อน
อย่าห่วง จะเป็นทหารพันดุเข้าไป ทะลุ
เยี่ยม
ไปเพื่อน
ทะลวง
ตามมาเลยเพื่อนเดี๋ยวพากลับบ้าน
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง